สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Sport Lover นะคะ วันนี้นะคะอยู่กับแป้งค่ะ วินิธา ผึ้งถนอมค่ะ นักวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ คณะสหเวชศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำเสนอในส่วนของโยคะง่ายทำได้ที่บ้านนะคะ และไปติดตามชมกันเลยค่ะ
หายใจเข้าวาดแขนเป็นวงกลมยืดลำตัวขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายกแขนสูง หายใจออกผ่อนคลาย วาดแขนเป็นวงกลม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายกแขนสูง หายใจออกผ่อนคลาย วางแขนไว้ที่ หายใจเข้ายืดลำตัวบิดไปด้านหลัง หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้ายกแขนสูง วางมือไว้ที่เข่า หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย คลายท่า หายใจเข้ายกแขนสูง หายใจออกบิดลำตัว หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายกแขนสูง หายใจออกวางมือบิดลำตัว หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ปรับเป็นท่าแมววางขาเสมอหัวไหล่ วางลำตัวตรง หายใจเข้าแอ่นอกกระดกก้นเชยคาง หายใจออกโก่งหลังสูงมองสะดือ หายใจเข้าแอ่นอกกระดกก้นเชยคาง หายใจออกโก่งหลังสูงมองสะดือ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายกแขนสูง หายใจออกสอดมือไว้หลังข้อมือ ผ่อนคลาย วางไหล่ไว้ที่พื้นผ่อนคลายหลัง คลายไหล่ ผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกสอดมือไว้หลังข้อมือขวา ผ่อนคลาย วางไหล่ไว้ที่พื้น ผ่อนคลายหลัง คลายไหล่ ผ่อนคลาย คลายท่า ก้าวขาขวาไปด้านข้อมือขวา เข่าตั้งฉาก หายใจเข้ายกแขนสูง มองตามมือ หายใจออกดันสะโพกมาด้านหลัง ผ่อนคลาย ขาขวาด้านหน้าตรง ผ่อนคลาย โน้มตัวไปด้านหน้า คลายท่า ก้าวขาซ้ายไปด้านข้อมือซ้าย เข่าตั้งฉาก หายใจเข้ายกแขนสูง มองตามมือ หายใจออกดันสะโพกมาด้านหลัง กดขาตรง โน้มตัวไปด้านหน้า ผ่อนคลาย เลื่อนมือไปด้านหน้าช้าๆ กดไหล่ลงช้าๆ ผ่อนคลาย คลายหลัง คลายไหล่ หายใจเข้าออกช้าๆ ลดสะโพกลง วางข้อศอกตั้งฉาก ยืดหน้าอก ยืดหน้าท้องขึ้น ดันสะโพกไปด้านหลัง นั่งทับส้นเท้า ผ่อนคลาย ผ่อนคลายหลัง คลายไหล่ ผ่อนคลาย ควบคุมลมหายใจเข้าออกช้าๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออกปักปลายเท้ายกสะโพกสูง เหยียดขาสลับซ้ายขวา ทำตัวเป็นสามเหลี่ยม ผ่อนคลาย จะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อน่อง ช้าๆ ผ่อนคลาย
ท่าโยคะที่ผ่านมานะคะ จะเป็นการยืดแล้วก็เคลื่อนไหวของร่างกายในส่วนของทั้งส่วนบนและส่วนล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเหยียดลำตัว การบิดลำตัวนะคะ ท่าต่างๆนี้นะคะ จะทำให้เรามีการเคลื่อนไหวข้อต่อที่ดีขึ้น รวมทั้งเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นลองติดตามและลองทำตามดูนะคะ จะสามารถช่วยให้ทุกคนนะคะ มีการเคลื่อนไหวที่ smooth และยืดเหยียดร่างกายได้อย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ